สวัสดียามเช้าที่สวนสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคามวันนี้มาเดินออกกำลังกายนะคะ ช่างอรมาเห็นกระรอก วิ่งไล่หยอกล้อกันที่ต้นไม้นะคะสวนสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคามใจกลางเมือง ก็จะมีกระรอกอาศัยอยู่ชุกชุมเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวคน เพราะว่าสวนสุขภาพจะมีผู้คนที่พลุกพล่านอยู่ตลอดก็คือมาออกกำลังกายช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ปีนป่ายผลไม้ฤดูกาลนี้ไม่ค่อยมีก็จะมีเฉพาะมะขามกับมะกอกนะคะมะกอกที่เขาเอามาทำส้มตำกระรอกก็ปีนป่ายเก็บกินนะคะ การที่มีธรรมชาติใจกลางเมืองแบบนี้นะคะ ได้อาศัยทำกิจกรรมทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ สัตว์ก็จะอาศัยอยู่เป็นที่อาศัยแหล่งหากินผลหมากรากไม้นะคะ คนก็ได้มาทำกิจกรรมได้มาออกกำลังกายสวนสุขภาพใจกลางเมืองมหาสารคาม ช่างอรสังเกตเห็นกระรอกคู่นี้นะคะเขาอยู่เป็นคู่ ปีนป่ายวิ่งเล่นกัน การที่มาเดินออกกำลังกายแบบนี้ก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติได้สูดอากาศที่ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ใจกลางเมือง ต้นมะขามนี่เขากินอาศัยเป็นที่อยู่อาศัยที่หากินด้วยนะคะ อยู่กันเป็นคู่วิ่งเล่น ก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกสบายหูสบายตาด้วยนะคะ มีต้นไม้มีสัตว์ มีนกมีกระรอกค่ะ ช่างอรมหาสารคาม เทศบาล